Danishroom เรียนภาษาเดนมาร์กออนไลน์ง่ายๆ สไตล์เยลวันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากเก่งภาษาเดนมาร์กอยากพูดภาษาเดนมาร์กได้หลากหลาย และอยากเก่ง Grammatik นะคะ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามที่ช่อง YellMiaChanel นะคะ และแฟนเพจใน Facebook นะคะ ที่ชื่อว่า Danishroom โอเค วันนี้เยลมีบทเรียนเกี่ยวกับ ordsprog ภาษาเดนมาร์กมา หรือว่าสำนวนของชาวเดนมาร์กประโยคที่ใช้บ่อยๆมาฝากกันนะคะ มีมาให้ 2 ประโยคที่ฮิตมากเลยค่ะ ประโยคแรกก็คือคำว่า Klap lige hesten. Klap แปลว่าตบมือหรือว่าตบ hesten แปลว่าม้า ตบม้าเบาๆ แปะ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  ผิดนะคะ เป็นการแปลตรงตัวที่ผิดนะคะ มันแปลว่าใจเย็นค่ะ หรือว่า tag det roligt หรือว่า slap af นั่นเองนะคะ ก็คือมันแปลว่าใจเย็นนะคะ มันเป็น ordsprog นะคะ เดี๋ยวเยลจะทำประโยคตัวอย่างให้นะคะ คำแรกนะคะ Hej Yell, klap lige hesten. เฮ้ยเยลใจเย็นๆ Hallo alle sammen, klap lige hesten. ทุกคนใจเย็นๆหน่อย ประมาณนี้นะคะ ส่วนคำที่สองนะคะ ก็เป็น talemåde นะคะ เป็นคำที่ใช้กันบ่อยมากๆในชาวเดนมาร์กนะคะ เราจะต้องรู้ค่ะ นั่นก็คือคำว่า Man skal ikke sælge skindet før bjørnen er skudt. มันแปลว่าอะไรนะ ถ้าแปลตรงตัวอยู่จะแปลให้นั่นก็คือ เราห้ามขายหนังหมีก่อนที่หมีจะโดนยิง เปล่า มันผิดนะคะ มันผิดอีกแล้วค่ะ แต่ว่ามันแปลว่า ห้ามตัดสินใจทำอะไรลงไปอย่างรีบด่วนก่อนที่เราจะรู้เหตุการณ์ข้างหน้าว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ ก็เยลจะทำให้เห็นภาพนะคะ ประมาณว่าเยลทำงานอยู่ที่บริษัท A นะคะ แล้วตอนนี้อยากได้งานบริษัท B มากเลย เยลก็รีบไปลาออกจากบริษัท A ที่เยลทำตอนเนี้ย เพื่อที่จะไปสมัครงานที่บริษัท B สรุปแล้วเยลไม่ได้งานบริษัท B นั่นก็คือ เราไม่ควรตัดสินใจไปก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้งานหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเยลจะลองทำประโยคให้ดูนะคะ อย่างแบบให้เข้าใจง่ายๆก็คือ <laughs> Jeg har lige sagt mit job op, før jeg fik et tilbud fra en anden virksomhed. Derfor skal man ikke sælge skindet, før bjørnen er skudt. Giver det mening? Hæ? Giver det ikke mening for dig? Ej, det var ærgerligt. ก็แปลว่าอย่าตัดสินใจเร่งด่วนนะคะ ก่อนที่เราจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะคะ แล้วโยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าคิดว่าชอบผลงานของเยลชอบคลิปของเยลนะคะ อยากเป็นกำลังใจให้เยลอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YellMiachanel นะคะ แล้วก็แฟนเพจบน Facebook Danishroom นะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปของเยลด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ แล้วอย่าลืมฟังชาวเดนมาร์กออกเสียงท้ายคลิปนะคะ God sommer alle sammen.
Klap lige hesten. Man skal ikke sælge skindet, før bjørnen er skudt.